สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง ลาวสามัคคีค่ะพี่น้อง วันที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกคนวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ทุกท่านค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน ถ้าไม่ชอบก็ รอดูนะคะว่าท่านจะชอบหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะว่าตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้จะเป็นยังไงนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะ ช่วงนี้ก็แอดมินไม่มีเสียงต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ เป็นไข้ค่ะทุกคนวัดลงคอพี่น้องบ่มีเสียงนะคะทุกคน มาดูค่ะทุกคนไปดูวันที่ 20 ก่อนนะคะ ค่อยมาดูวันที่ 21เนาะพี่น้องวันที่ 20 นะคะ ใจให้เด่น 5 และ 1 มา 5 4 7 2 5 พี่น้อง วันนี้นะคะทุกคนคู่ 5 2 2 5 ก็ใจก็ไม่จับให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะทุกคนตัวเลขหลายตัวพี่น้องมาป้องขาดใจอีกแล้วมาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะก็ทุกคน 2552 เสียดายเนาะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันเข้าหรือหลุดมาทั้ง7และ2เลยนะคะ วันนี้ เลขเด่นประจำวันวันนี้ไหลนะคะ ทุกคนหลังจากที่ไม่ไหล 3-4 วันแล้วนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน มาลุ้นต่อวันที่ 21 นะคะ ช่วงไหนที่หลุด FC ก็หยุดพักผ่อนก่อนนะคะ พี่น้องพยายามหยุดก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันก็เข้าเป็นช่วงหลุดเป็นช่วงเนาะพี่น้อง มาต่อค่ะ วันที่ 21 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ วันนี้ใจได้อยู่ที่ 0 และ 4 นะคะ ทุกท่านคะเรามาดูความน่าจะเป็น 05 02 07 06 4 ค่ะ 40 45 42 41 นะคะทุกคนประมาณนี้เนาะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 4004 นะคะทุกคน มาดู เลขเด่นประจำวันนะคะเดี๋ยวใจจะให้คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่ ถ้าสมมุติว่า FC ชอบก็ตามใจได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เลยวันนี้ใจชอบ4114นะคะทุกท่านค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข1และเลข6เลขเบิ้ลประจำวันคือ11นะคะสำหรับ1กับ6นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันได้เลยนะคะเช่น 0110 0660 นะคะ 0440 4114 นะคะทุกท่าน 4664 ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าบ่มักคู่ที่ใจจับให้เนาะพี่น้องเนาะใจก็หาความน่าจะเป็น วางไว้ให้นะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเนาะพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ